น่ารักมากเลยอะ ทุกคนไปได้ชุด Happy Meal มา ชุด Happy Meal มาแล้วตื่นเต้นทำไมใช่ไหม จะบอกว่าชุด Happy Meal เขาแถมของเล่นด้วยอ่ะโคตรน่ารักเลยเป็นมินเนี่ยน ตอนนี้มินเนี่ยนเข้าโรงแล้วนะคะ เข้าฉายแล้วสาวกมินเนี่ยนก็ไปดูกันได้ วันนี้ก็ไปได้มาชุดหนึ่ง อันนี้เขาจะออกมาใหม่ทุกสัปดาห์ ทุกวันศุกร์ ไปจัดกันได้ เขาจะออกมาทีละ2ตัว ซื้อ1ชุดได้1ตัว ตันไปทีนึงก็ต้องซื้อ2ชุดเพื่อที่จะเอาให้ครบ2ตัวค่ะ ตอนนี้เก็บมาแล้ว เก็บมาได้แล้วประมาณ3ชุด เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเป็นทีละชุดๆไป เป็น EP EP ไปค่ะ อันนี้เป็นชุดแรกที่ตาลได้มาประมาณ2อาทิตย์ที่แล้ว 2อาทิตย์ที่แล้ว เป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดู เฮ้ยจริงๆนะเว้ย ถ้าเราดูหนังดูการ์ตูนอ่ะ มันดูอย่างเดียวมันไม่เร้าใจอ่ะ มันต้องซื้อด้วย ซื้อมาเก็บสะสม นี่ค่ะ อันนี้เป็นเซต1เซต2ชุด1ชุด2ค่ะ ชุด Happy Meal ก็ประมาณ100นิดๆ ได้ทั้งเบอร์เกอร์ ได้ทั้งของเล่น อิ่มแล้วก็ได้ของเล่นด้วย นี่หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้โคตรน่ารัก น่ารักไหม ให้ดูเดี๋ยว นี่ค่ะ เฮ้ย น่ารักมาก แล้วดู มีผมด้วยนะ มีผมข้างบนด้วย และสามารถถอดได้ด้วยนะ นี่ถอดได้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ถอดได้ค่ะ สวยๆกรุบๆเก๋ๆ อันนี้คือตัวแรก ตัวที่สอง แกะก่อน ตัวที่สอง เฮ้ย ใส่แว่นอย่างเท่ หล่อเท่เหล่ท่อมากบอกเลย นี่ สัปดาห์แรกจะได้เป็นตัวนี้นะคะ รีบไปสะสมนะแม่หมดแล้วคือหมดเลยนะ ดิ เดี๋ยวที่เหลือจะมาเปิดให้ดูใน EP หน้านะ แต่ EP นี้ก็ดู2ตัวนี้ไปก่อน ถ้าใครอยากดูมินเนี่ยนก็คือเข้าโรงแล้วนะจ๊ะ ก็สามารถไปดูได้ค่ะ นี่จะบอกว่าถังป๊อปคอร์นเขาก็เลิศ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูในรอบต่อๆไปสำหรับวันนี้มาอวดแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ดูดิ น่ารักมากเลยอะ ลืมบอกไปว่าในกล่องนะคะ เขาจะมีเป็นใบอย่างนี้มาให้ ในหนึ่งกล่องจะมีมาให้1ใบ รหัสข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ เดี๋ยวจะสแกนให้ดู ถ้าเราสแกนไปใช่ไหม เราสแกนน้องไปปุ๊บ น้องจะเข้ามาที่หน้านี้ เดี๋ยวให้ดู จะเป็นอย่างนี้ มันเล่นเกมได้ แล้วก็กดเล่นเกม กดเล่นเกมไปค่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย แล้วก็จะกดเล่นเกม อย่างนี้ แล้วกดถัดไป ถ้ามันขึ้นให้ใส่รหัสก็กดตามนี้เลยนี่ แล้วก็กด ไป ไม่มีเสียงด้วยนะ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดข้ามไป เล่นเลย เล่นเลยแบบนี้ ก็เล่นไม่ยากนะ ก็แค่เก็บตัว Happy Meal ให้ครบเฉยๆ แค่นั้นเลย ไม่มีอะไร นี่เล่นง่าย เนี่ย เก็บแค่เนี้ย เก็บตามเวลาที่เขากำหนด เล่นไม่ยากค่ะ ก็ ประมาณนี้ จบแค่นี้ เมื่อกี้แค่ลืมบอกเฉยๆว่า มันจะสามารถสแกนแล้วก็เล่นเกมได้นะจ๊ะ ถ้าใครเป็นสาวกมินเนี่ยนแล้วก็ ชอบกินแมคโดนัลด์อยู่แล้ว ไปจัดน้องเลย ราคาไม่แรง อิ่มท้องแล้วก็ได้ของเล่นด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย